อืมทำไมวันนี้กลิ่นก๋วยเตี๋ยวหอมจังวะ แต่เสียดายอ่ะ ฉันมากินข้าวร้านอีฟไป
ไม่เป็นไร ไว้กินวันหลังก็ได้
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรไปเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้วะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมร้านมันรกงี้วะเนี่ย ไม่ได้ละพี่น้องเอ้ยโยไม่ได้แล้วโยไม่ได้แล้ว เออ นายมีจอบไหมจอบเอามาให้พี่อะ ไอ้ยะโอ้ ดีดพี่น้องเอ้ยดีด ไอ้ เอาไอ้นายยื่นน้ำเปลือมาช่วยเลยน้องมาเร็ว เร็วร่างก็ไม่เละพึดนี่ เละปล่อยให้รกอยู่พันนี้ไอ้ยะ รกตัวมันเร็วเร็วเร็วไอ้โยไม่ติดนี่น้องเอ้ยไม่รู้พันพลือ เอาใหญ่ๆเอ้ยยกนั่นแหละต้นกันเร็วเร็ว ไอ้ยะโอ้ น้องไม่ต้องโยเฉยๆโยเฉยๆมาพี่จัดการเองน้องมา เฮ้ย มันแดงมาป่านนี้วะนี่
โอ้ ได้ผลจริงๆด้วยว่ะ
โหซดน้ำซุปไปคำเดียวเหมือนได้บัฟพลังเลยว่ะ ไอ้นายแกใส่อะไรลงไปวะ
สูตรลับโบราณอ่ะ จำได้ว่าพ่อเคยบอกว่าเป็นตำราของปู่นี่ กว่าจะเจอนะอุตส่าห์แกล้งลืมไว้ตั้งหลายปี แน่ มีแซว ไม่ใช่ว่าหาไม่เจอพ่อแต่ไม่รู้ว่าสมุดอะไรคิดว่าสมุดวาดรูปเล่นของพ่อ สูตรน้ำซุป ทรงพลัง
โห
ทำเลยต้องทำงานเลยต้องทำไอ้นายไอ้นายมีงานเลยทำเลยมั้ง อะไม่รู้เรื่อง ว่ามีงานอะไรให้ทำอีกไหม มีไหม ไอ้ยะอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้เลยวางไหนน้องวางไหนวางไหนตรงไหนนะตรง
นี่
ตรง
นี่พี่นี่
มีอะไรทำด้วย
เก็บยกตรงนี้หน่อย
ล้างไหมล้างไหมล้างเท้าไหมล้างเท้า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวพลังช้าง ทุกคนคงได้เห็นคลิปที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ในขณะนี้แล้วใช่ไหมคะ ของคุณกันทรงกำลัง เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาถามสูตรลับเขาเลยค่ะ ว่าสูตรเนี้ยใส่อะไรลงไปบ้าง สวัสดีค่ะ ขอสอบถามหน่อยนะคะว่า น้ำซุปที่อร่อยขนาดเนี้ยใส่อะไรลงไปบ้าง
สวัสดีครับ เป็นสูตรต้นตำรับโบราณจากพ่อผมเองครับ เป็นสมุนไพรไทยไม่มีสารต้องห้าม
ช่วยแจกแจงให้หน่อยได้ไหมคะ สังคมเขาอยากแน่ใจว่าไม่ได้ใส่สิ่งที่ไม่ดีอะไรลงไป
ได้ครับ ในนั้นมีโสมไทย ตะไคร้ใบมะกรูดพริกไทยดำ เป็นสมุนไพรในการใช้บำรุงพละกำลังครับ
ช่วยด้วยครับรถติดลม ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ
มา งานนี้เดี๋ยวกันทรงกำลังช่วยเอง
คุณผู้ชมคะ นี่ไงคะคุณกันทรงกำลังฮีโร่พลังก๋วยเตี๋ยว อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ตามมาแล้ว ถ่ายไว้ถ่าย
มาครับ เดี๋ยวผมช่วยเอง
ผมครับ
โห สุดยอดเลยพี่
โห สุดยอดเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะคะ กลิ่นสมุนไพรหอมมาก กลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ ท่านผู้ชม ฮัลโหลค่ะ อะไรนะคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยว New Year Hot News จะรีบไปเลยค่ะ ค่ะ ปิม ตอนนี้มีคนบ้าจับแมวเป็นตัวประกัน เราต้องรีบไปทำข่าว เดี๋ยวนี้
แต่ว่ารถทีมงานเรายังไม่มานะคะ
ไม่ได้ เราต้องรีบไปทำข่าวเดี๋ยวนี้ เอ้า ไม่ถือ
เดี๋ยววันเนี้ยฉันจะกินเบิ้ล2ถ้วยเลย
ฉันก็เหมือนกัน ต้องกินให้ได้วันนี้จะได้มีพลัง
ยังไงก็ต้องปิดร้านก่อนนะครับ จนกว่าจะตรวจสอบเสร็จ
ตั้งแต่วันนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ ยังไงก็ต้องขอความร่วมมือด้วยนะ
ทำไมต้องปิดร้านนะครับคุณตำรวจ เกิดอะไรขึ้นครับ
ผมต้องขอตรวจสอบก่อนนะครับ ว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ใส่อะไรผิดกฎหมายลงไปหรือเปล่า
แต่มันเป็นสมุนไพรนะครับ เป็นสมุนไพรโบราณ
มันก็ต้องตรวจสอบอยู่ดีแหละครับ เพราะว่าสรรพคุณมันไม่ค่อยปกติเท่าไหร่
ผมเข้าใจครับคุณตำรวจ แต่ไงคุณตำรวจช่วยตรวจสอบไวๆหน่อยนะครับ ผมต้องทำมาหากิน
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะรีบให้
นานไหมเนี่ยคุณตำรวจ ผมอยากกินแล้ว
นี่ไง มันอาการของคนของขาดชัดๆ โดดหยองๆเป็นกบเลยเนี่ย
ไม่ใช่นะครับคุณตำรวจ ผมแค่ต้องใช้พลังเฉยๆอ่ะ ถ้าไม่ได้กินเดี๋ยวไม่มีแรงทำงาน
โห ไม่ได้หรอกครับ อาการสองคนชัดขนาดเนี้ย เชิญไปตรวจฉี่ที่โรงพักด้วย
เฮ้ยคุณตำรวจ พวกผมไม่ได้เสพอะไรนะครับ
ให้ความร่วมมือด้วยนะครับ ไป
อุ้ย
อะไรเนี่ยมากินก๋วยเตี๋ยวเชิญไปตรวจฉี่โรงพักเฉยคุณ
เฮ้ย
หน้าพวกคุณฟ้องมากเลยครับ
ตำรวจ ผมมากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคุณตำรวจ
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
นาย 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 ทำก๋วยเตี๋ยวให้ฉันกินหน่อยดิ วันนี้ฉันเข้ากะดึกอ่ะ
ฮะ เวลานี้เนี่ยนะ
เออ ฉันถ่างตามไม่ไหวแล้วเนี่ย ต้องได้อะไรชูกำลังหน่อย
เอางั้นเลยเหรอวะ ที่ฉันทำตอนนี้เนี่ยนะ
เออ นะ ขอเหอะ
ตรวจสอบมาแล้วนะครับ ไม่พบสารอันตราย เปิดร้านต่อได้เลย
ขอบคุณมากครับ
ถ้างั้นเนี่ยผมขอลองถ้วยหนึ่งนะครับ
ได้เลยครับคุณตำรวจ เชิญนั่งเลยครับ ทำไมวันนี้ดูหมดเรี่ยวหมดแรงจังเลยล่ะ
ก็ที่ทำงานฉันน่ะสิ เห็นฉันทำงานหนักได้ก็เลยใช้หนักกว่าเพื่อน ตื่นเช้ามาล้าไปหมดเลยเนี่ย
อย่างนี้ไม่ดีนะ ทำงานหนักต่อเนื่องจะทำให้กล้ามเนื้อสลายได้
เออ งั้นฉันขอก๋วยเตี๋ยวแกหน่อยดิ จะได้มีกำลัง อ้าว คุณตำรวจ ทำไมมือเป็นสภาพงั้นนะครับ
เมื่อวานเดือดไปหน่อยอะครับ ไปสู้กับคนร้ายมือเปล่า ก็เลยโดนมันเล่นเข้าให้
แล้วคิดยังไงล่ะครับ ถึงกล้าเข้าไปมือเปล่าแบบนั้น
ก็ตอนแรกว่าจะยกตู้เสื้อผ้าไปด้วยครับ น่าจะลำบากก็เลยเข้าไปมือเปล่าเลย
เฮ้ย ดีนะเป็นแค่มือ
หยอกเล่นครับ ก็กินก๋วยเตี๋ยวเข้าไปนี่แหละเลยมีพลัง แต่ว่าเพื่อนคุณโดนตำรวจเรียกแล้วนะ
เอ้า ไอหาน่ะเหรอ ทำไมอะครับคุณตำรวจ
ก็เพื่อนคุณนะสิครับ เล่นแบกตู้เย็น6 คิวไปส่งลูกค้าสิ
ฮะ
ตำรวจก็เลยสงสัยว่าตัวแค่นั้นน่ะแบกของหนักได้อะไรขนาดนี้ ก็เลยพาไปตรวจครับว่าโดบอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้โดบอะไรหรอกครับ ก็เพราะก๋วยเตี๋ยวนี่แหละเมื่อเช้าเล่นซัดไปสะเกียงถ้วยเลย
งั้นผมขอถ้วยหนึ่งเลยครับ อยากเพิ่มพลังเหมือนกัน
ของฉันด้วย เหมือนเดิม
ทำไมรสชาติไม่เหมือนเดิมล่ะครับ
เออ นั่นดิ แกเปลี่ยนสูตรเหรอ
ใช่ ฉันไม่ได้ทำเหมือนเดิมแล้ว
อ้าว ทำไมล่ะครับ
ก็เห็นไหมล่ะครับ ว่าผลเสียมันมีมากกว่า ผมก็เลยปรับสูตรให้บำรุงร่างกายได้ แต่ไม่ได้เพิ่มพลังช้างขนาดนั้น ผมคงเลิกขายสูตรพลังช้างแล้วล่ะครับ วันนี้อีฟก็ไม่ได้มาขาย เพราะว่านิ้วบวมจับตะหลิวไม่ได้
แต่ก็ดีนะ ฉันเบื่อจะเป็นกันทรงกำลังละ พอแข็งแรงทำงานหนักได้ก็มีคนใช้
ผมว่าก็โอเคนะครับ ปรับสูตรใหม่รสชาติก็อร่อยขึ้น
จริงครับ
กันอะไรนะครับ
กันทรงกำลังครับ
กำลังหรือเปล่า
ทรงกำลัง คุณตำรวจพูดสิกันทรงกำลัง
กันตรงกำลัง
กันทรงกำลัง
กันตรงกำลัง
แบบนี้ก็อร่อยดีนะ
ว่าแต่จะเลิกขายสูตรนั้นแล้วเหรอ
ฉันว่าคนเรากินอาหารให้มีแรงก็พอ ไม่ต้องใช้กำลังขนาดนั้นหรอก
ถูกครับ บางอย่างถ้ามันมากเกินไปเนี่ย ก็ไม่ดี
หนุ่มๆ ช่วยเปิดน้ำให้หน่อยได้ไหมคะ อุ้ยขอบคุณนะคะพ่อหนุ่มทรงกำลัง
นี่สินะ พลังที่แท้จริงของผู้หญิงอะ